ธิดาสาวบ้านแต้ นางสาวธัญพร ยงพงขจรกิจ น้องฟ้าใส อายุ 18 ปี กำลังศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านเป้าวิทยา เป็นตัวแทนของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาบ้านเป้าและสาขาเกษตรสมบูรณ์ ส่งเข้าประกวดค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับธิดาสาวบ้านแต้ ประจำปี 2567 ค่ะ ท่านต่อมาค่ะ ผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในการประกวดธิดาสาวบ้านแต้ ประจำปี 2567 ค่ะ นางสาวสิริอนงค์คงนนกอกค่ะ น้องดอกเหมย อายุ 18 ปี กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนหนองบัวแดงวิทยา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเป้า เป็นผู้ส่งเข้าประกวด ขอเสียงปรบมือให้กับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ ท่านต่อมาค่ะ ผู้ที่ได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ2ในการประกวดธิดาสาวบ้านแต้ ประจำปี 2567 ค่ะ นางสาวปัทมาพรพิบุญสัง น้องน้ำอิง อายุ 17 ปี กำลังศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนเกษตรสมบูรณ์วิทยาคม องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านบัว เป็นผู้ส่งเข้าประกวด ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะคะ ทั้ง3สาวงามเป็นตัวแทนของสาวบ้านแต้ที่จะส่งต่อเข้าประกวดธิดาพญาแล และปฏิบัติหน้าที่ในการร่วมกิจกรรมกับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ตลอดปี 2567 และส่งต่อตำแหน่งให้กับผู้เข้าประกวดที่ได้รับตำแหน่งธิดาสาวบ้านแต้ประจำปี 2568 ต่อไปนะคะ ขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นเกียรติให้กับนางงามทั้ง3ท่านค่ะ